เอาละครับ คุณผู้ฟัง วันนี้บอกเลยว่าเดือดพล่านทำไมทหารไทยเราที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์เหนือกว่าเขมรตั้งเยอะ แต่รบกับเขมรที่ไร เหมือนเราไปเดินตามเกมเขาตลอดคลิปนี้เรานำคำกล่าวของพลเอก รังษี กิตติญาณศักดิ์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ ที่ท่านออกมาเปิดแผลใหญ่ แฉหมดเปลือกถึงไอ้โม่งที่โทรสั่งแม่ทัพกุ้งให้หยุดยิง ทั้งที่เรากำลังได้เปรียบ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการทหารครับ แต่มันคือเรื่องของคนขายชาติที่แฝงตัวอยู่ในระดับบิ๊กของประเทศ วันนี้เราจะมาคุ้ยแคะให้กระจ่างเหตุการณ์ในวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 256 เนี่ย ที่กองกำลังบุรพาของเรากำลังปะทะเดือด ทหารเรากำลังเต็มที่เลย เพราะเขมรเขายิงเราก่อน เราก็สวนกลับสิครับ แต่มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น ในช่วง 6 ชั่วโมงแรก หรือ Golden Hour เว้นช่วงเวลาทองที่เรากำลังได้เปรียบสุดๆ จู่ๆก็มีสายลึกลับโทรตรงหาแม่ทัพกุ้ง พลโท บุญศิลป์ ภาคกลาง ให้หยุดยิงเดี๋ยวนี้อื้อหือ แบบนี้มันขัดกับหลักการทหารชดเลยนะคะ คนที่จะสั่งได้นี่ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆถูกต้องเลยครับ ท่านรังสีแกพูดชัดเจนเลยครับ ว่าคนที่จะมีอำนาจสั่งการแม่ทัพภาคที่2ได้ตามสายการบังคับบัญชาเนี่ย มีอยู่แค่3ตำแหน่งเท่านั้นครับ1คือผู้บัญชาการทหารบก2คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และ3คือนายกรัฐมนตรีครับ มีแค่3คนนี้แหละ ถ้าเป็นคนอื่นโทรมา แม่ทัพกุ้งแกคงวางหูใส่ไปแล้ว แต่นี้แกต้องรับฟัง แสดงว่าเป็นนายตัวจริงเสียงจริงแต่ทีนี้ ท่านรังสีแกวิเคราะห์ให้เราคิดตามครับ ว่าโดยธรรมชาติของทหาร อย่าง ผู้บัญชาการกองทัพบก เนี่ย เขาต้องรักลูกน้อง ต้องห่วงแหนแผ่นดิน ไม่มีทางหรอกที่จะสั่งให้ลูกน้องหยุดยิงในขณะที่ข้าศึกยังอยู่ในบ้านเรา เว้นแต่จะโดนการเมืองบีบลงมาอีกทีถ้าตัดฝ่ายทหารออกไป ก็เหลือแค่ฝ่ายการเมืองสิคะก็นั่นแหละครับ นายกในตอนนั้นก็เพิ่งโดนศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม แล้วก็มีรองนายกขึ้นมารักษาการแทน ส่วนรัฐมนตรีกลาโหมตอนนั้นก็มาจากพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล ท่านรังสีบอกเลยว่าพฤติกรรมแบบนี้มันสอดเจตนาชัดเจน ว่าคนสั่งไม่ได้มองประโยชน์ของกองทัพ แต่มองประโยชน์ของใครบางคนหรือของประเทศเพื่อนบ้านมากกว่ามันไม่ใช่คำสั่งทางยุทธวิธีปกตินะครับ แต่มันคือการสั่งหยุดยิงที่มีเจตนาเอื้อประโยชน์ให้ฝ่ายเขมรอย่างชัดเจน คือเขมรเขายิงเราก่อน เขากำลังจะแพ้ พอเราหยุดยิงปุ๊บ เขมรก็ได้ประโยชน์ไงครับ ได้เวลาพัก ได้เวลาจัดกระบวนทัพใหม่ แถมยังตรึงกำลังในพื้นที่ที่เราเผลอถอยออกมาได้อีก นี่มันเข้าไข่หัวกันชะดด มันเหมือนกับว่าทหารเราที่แนวหน้า ต้องสู้ทั้งศึกนอกและศึกในไปพร้อมๆกันเลยครับแล้วถ้าสมมุติว่าวันนั้นแม่ทัพกุ้งท่านยอมทำตามคำสั่งหยุดยิงทันที ตามที่สายนั้นบอก มันจะกระทบต่ออธิปไตยไทยขนาดไหนคะเนี่ย ก็นั่นน่ะสิครับ ถ้าวันนั้นแม่ทัพกุ้งแกงหงอยอมหยุดตามสั่ง ป่านนี้ทหารเขมรคงเดินผลิตเข้ามาตั้งฐานในบ้านเราแถววภูมะเขือ หรือปราสาทตาควายไปเรียบร้อยแล้วครับ ท่านรังสีบอกว่า ถ้าเราหยุดยิงในขณะที่เขายังไม่ถอย เท่ากับเรายอมรับการยึดครองพื้นที่ของเขาโดยพฤตินัย หรือเสียดินแดนนั่นแหละครับ แล้วพอมันยึดได้ มันก็ไม่ถอยหรอกครับ ทีนี้มันจะอ้างสิทธิครอบครองทันที ทหารไทยเราก็จะกลายเป็นฝ่ายสูญเสียอธิปไตย ประชาชนก็จะก่นด่ากองทัพว่าอ่อนแอ รบแพ้เขมร ทั้งที่จริง ๆ แล้วเราแพ้เพราะคนของเราเองแท้ๆแหม อันนี้ก็เหมือนขายชาติเลยนะคะ หรือเราจะมองโลกในแง่ดีว่าเป็นแค่ความผิดพลาด ท่านรังสีแกใช้คำว่าขายชาติเลยนะครับ ไม่ใช่แค่สมรู้ร่วมคิดธรรมดา แกบอกว่าพฤติกรรมของพวกนี้คือต้องทำอะไรก็ได้ให้เขมรได้เปรียบตลอดเวลา มันเหมือนกับพวกไส้ศึกที่เปิดประตูเมืองให้ข้าศึกเข้ามา มันคือการกบฏต่อแผ่นดินเกิดชด เพราะการสั่งหยุดยิงในสถานการณ์ที่เรากำลังเสียเปรียบ หรือกำลังจะเอาคืนเนี่ย มันไม่มีเหตุผลอื่นเลย นอกจากต้องการช่วยให้ฝั่งตรงข้ามรอดตัว หรือไม่ก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรบางอย่างแลกเปลี่ยนกันอยู่ อาจจะเป็นเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล เรื่องน้ำมัน หรือเรื่องสัมปทานอะไรสักอย่างที่เขาแอบตกลงกันไว้ใต้โต๊ะแล้วเหมือนจะทำให้ทหารกลายเป็นจำเลยสังคมไปเลยนะคะ ใช่เลยครับ คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือไอ้คนสั่ง เพราะทำตามใบสั่งได้สำเร็จ เอาใจเขมรได้ แต่คนที่รับเคราะห์เต็มๆคือกองทัพและประเทศชาติครับ ทหารเราต้องมาเสียเลือดเสียเนื้อ บางคนสูญเสียขา พิการตลอดชีวิตเพราะกับระเบิดที่เขมรแอบมาวางตอนเราหยุดยิง ส่วนภาพลักษณ์กองทัพก็ป่นปี้ โดนชาวบ้านว่าทหารมีไว้ทำไม รบก็แพ้ทั้งที่ทหารระดับปฏิบัติการเขาพร้อมสู้ถวายหัว แต่โดนคำสั่งรั้งไว้ออจาน หลายคนก็สงสัยครับว่า ทั้งที่งบเราก็มากกว่า อาวุธเราก็ทันสมัยกว่า แต่ดูเหมือนกองทัพไทยจะเสียเปรียบเขมรอยู่ตลอด เรื่องนี้ท่านรังสีบอกเลยครับว่า เราไม่ได้แพ้ที่ศักยภาพ แต่เราแพ้ที่กติกาที่เราไปยอมเซ็นผูกมัดตัวเองไว้ครับ โดยเฉพาะMOU 2543 แล้วก็ข้อตกลง GBC 13 ข้อเนี่ย ตัวดีเลย มันเขียนล็อกไว้หมดเลยว่าห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง ห้ามตอบโต้ ต้องเจรจาเท่านั้น ในขณะที่เขมรเนี่ย เขาเซ็นแต่เขาไม่ทำ เขาเล่นบทอันธพาล แอบวางระเบิด แอบขยับหลักเขต แอบส่งคนมาสร้างหมู่บ้านในที่ของเรา พอเราจะตอบโต้ ผู้นำเราก็ดันไปกลัวเสียความสัมพันธ์ กลัวผิดข้อตกลง สั่งทหารห้ามยิง มันเลยกลายเป็นว่าเราเหมือนโดนผูกมัดจนขยับตัวไม่ได้มันทำให้เห็นทั้งความขัดแย้งภายในประเทศ แล้วก็ความอ่อนแอของผู้นำเลยนะคะ ใช่เลยครับ ความอ่อนแอของผู้นำเนี่ยชัดเจนมาก่อน ผู้นำที่ไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาดเพื่อปกป้องชาติ มัวแต่เกรงใจเพื่อนบ้าน หรืออาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกับเขา มันทำให้ทิศทางนโยบายความมั่นคงมันเป๋ไปหมด และความขัดแย้งลึกกระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายทหารก็คือ ฝ่ายการเมืองอยากจะทำเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือการเมือง แต่ฝ่ายทหารเขาก็ต้องการรักษาอธิปไตย มันเลยเกิดการขัดแย้งกันอยู่ข้างในคำสั่งหยุดยิงวันนั้นมันคือหลักฐานของความขัดแย้งเลยครับ ที่ฝ่ายการเมืองใช้อำนาจกระโดดหารลงไปแล้วสถานการณ์มันลากยาวมาแบบนี้ มันจะส่งผลกับคะแนนนิยมของฝ่ายการเมืองขนาดไหนครับ ประชาชนเขาจะทนไหวได้ยังไงอะคะนี่แหละครับคือระเบิดเวลาของจริง ประมาณเดือนมีนาคมปี 2569 จะมีการเลือกตั้งใหม่ ท่านรังสีแกบอกเลยว่า ถ้าประชาชนรู้ความจริงเรื่องนี้ เอพรรคการเมืองหรือนักการเมืองคนไหนที่มีเอี่ยวกับการสั่งหยุดยิง หรือไปฮั้วกับฮุนเซน เตรียมตัวสูญพันธุ์ได้เลยครับ คนไทยไม่ได้โง่นะครับ เขาดูออกว่าใครรักชาติ ใครขายชาติ ข่าวทหารขาขาด ข่าวเสียดินแดน มันจะถูกขุดขึ้นมาเป็นประเด็นหลักในการหาเสียงแน่นอน พรรคไหนที่เงียบกริบเรื่องเขมร หรือเคยไปเซ็นสัญญาเสียเปรียบเขาไว้ คะแนนนิยมดิ่งลงเหวแน่นอนครับ เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องมือและ GBC เนี่ย ในเมื่อเขมรไม่เคารพข้อตกลง เราจะไปกอดกระดาษสัญญาไว้ทำไมคะ ท่านรังสีพูดคำนี้ไว้แบบเจ็บบเลยครับ แกบอกปฏิญญาพวกนี้มันเหมือนกระดาษพิเช่เช็ดแล้วก็ทิ้ง ไม่มีค่าอะไรเลย ในเมื่ออีกฝ่ายเขาฉีกทิ้งไปตั้งนานแล้วเขมรเขาวางระเบิดใส่ทหารเราจนขาขาดไปตั้งกี่คน ล่าสุดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 256 ที่ห้วยตามาเรีย ทหารเราก็เพิ่งโดนไป นี่มันคือการละเมิดข้อตกลง GBC ที่เพิ่งเซ็นกันไปเมื่อเดือนสิงหาคมชดท่านรังสีเสนอว่ารัฐบาลต้องยกเลิกทันทีครับ ไม่ใช่แค่หยุดหรือประท้วงแบบขอไปที ต้องฉีกทิ้งแล้วประกาศให้นานาชาติรู้เลยว่าเขมรเป็นฝ่ายผิดสัญญา เราต้องปลดล็อกตรงนี้เพื่อให้ทหารเราสามารถเคลื่อนย้ายกำลังและตอบโต้ได้เต็มรูปแบบอาจารย์ คนสั่งหยุดยิงเนี่ย มองในมุมไหนก็ดูแย่นะคะใช่ครับ ที่เขาทำแบบนี้ มันก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อเอาใจเขมรนี่แหละครับ วางผลทางธุรกิจหรืออำนาจต่อรองในเรื่องอื่น แต่อีกมุมหนึ่งมันคือการบ่อนทำลายกองทัพอย่างเป็นระบบ การทำให้ทหารดูอ่อนแอ ดูพึ่งพาไม่ได้ในสายตาประชาชน มันจะนำไปสู่การลดทอนอำนาจของกองทัพในอนาคตทำให้ฝ่ายการเมืองครอบงำได้ง่ายขึ้น มันคือการตัดกำลังรั้วของชาติเลยนะครับ แล้วถ้าในอนาคตมันเกิดขึ้นอีกเนี่ย ทหารในสนามรบนี้ต้องทำยังไงคะเนี่ยคะท่านรังสีพูดไว้เลยครับ ว่าถ้าทหารแนวหน้ารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมพวกนี้ วันข้างหน้าถ้ามีคำสั่งแปลกๆให้หยุดยิงตอนเราได้เปรียบอีก ทหารอาจจะต้องโอ้โหทวนลมบ้าง หรืออ้างเหตุผลหน้างานว่าข้าศึกยังไม่หยุด เราหยุดไม่ได้ การดื้อรั้นเพื่อรักษาแผ่นดิน อาจจะเป็นทางออกเดียวที่ช่วยชาติได้ ดีกว่าทำตามคำสั่งแล้วเสียแผ่นดินไปตลอดกาลแน่นอนว่ามันเสี่ยงต่อการโดนลงโทษทางวินัย แต่ถ้าแลกกับอธิปไตยของชาติ ผมเชื่อว่าทหารกล้าหลายคนยอมแลกครับเห็นด้วยเลยค่ะ สรุปเลยครับว่า ผู้มีอำนาจที่จะสั่งแม่ทัพกุ้งได้จริงเนี่ยหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรี2รัฐมนตรีกลาโหม และ3ก็คือ ผู้บัญชาการ กองทัพบก แล้วดูบริบทตอนเดือนกรกฎาคมปี 256 เนี่ย ทั้งหมดเนี้ย มันจะขั้วเดียวกันหมด นั่นแหละครับ ซึ่งเราก็รู้กันดีว่าขั้วนี้มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับตระกูลฮุน ขนาดไหนชัดเจนค่ะ และการเปิดเผยข้อมูลโดยแม่ทัพกุ้งหลังเกษียณเนี่ย ผมว่าคนไทยจำได้ละครับ เพราะคนพูดคือแม่ทัพกุ้ง คนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง เป็นวีรบุรุษที่คนอีสานใต้เขาศรัทธา พอตั้งเกษียณแล้วมาพูดความจริงแบบไม่เกรงใจใครแบบนี้ มันทำให้คำพูดมีน้ำหนักมากครับ ประชาชนที่เคยเฉยๆ หรือไม่รู้เรื่องตื้นลึกหนาบางเนี่ย จะเริ่มตาสว่าง เพราะที่เราเสียเปรียบไม่ใช่เพราะทหารไม่ได้เรื่อง แต่เพราะนักการเมืองขายชาติ และกระแสนี้มันจะเป็นแรงกดดันมหาศาลให้รัฐบาลชุดปัจจุบันด้วยครับ ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง จะมานั่งลอยตัวเหนือปัญหาไม่ได้แล้วค่ะ แล้วไอ้เรื่องหยุดยิงฝ่ายเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นผลดีในเวทีโลกด้วยนะคะ ถูกต้องที่สุดครับ เขาจะมองว่าเราอ่อนและไม่ฉลาด การหยุดยิงฝ่ายเดียวในทางทหาร เท่ากับยอมแพ้หรือยอมจำนนครับ ในเวทีเจรจา อำนาจต่อรองของเราจะเหลือศูนย์ทันทีเขมรจะตบโต๊ะบอกว่าเห็นไหม ใครหยุดยิงเอง แสดงว่ายอมรับว่าผิด หรือว่าสู้ไม่ได้แล้วเขาก็จะยึดพื้นที่ตรงนั้นไปเลย เวลาไปคุยเรื่องเขตแดน เราจะไปชี้หน้าเขาได้ยังไง ในเมื่อเราถอยออกมาเองและตอนนี้ไอ้การที่เขมรละเมิด ก่อการปะทะ แล้วก็มาวางระเบิดซ้ำเนี่ย มันถึงเวลาแล้วครับที่ไทยเราจะต้องตาต่อตา ฟันต่อฟัน ท่านรังสีเสนอว่า กฎการปะทะหรือเราที่บอกว่าต้องเห็นตัวก่อนถึงยิงได้เนี่ย มันใช้กับพวกแอบวางระเบิดไม่ได้หรอก เพราะมันวางเสร็จมันก็หนีไปแล้ว เราเหยียบตูม ขาขาด จะไปยิงใครทัน เราต้องตอบโต้เชิงรุกครับ ต้องยึดพื้นที่คืน ยึดบ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้วที่มันลุกล้ำเข้ามาคืนไปเลย สร้างรั้วลวดหนามถาวร แล้วประกาศเขตห้ามเข้า ใครล้ำเข้ามาต้องยิง คือถ้าเรายังมัวแต่ถอยตามกติกาที่เขาไม่เคารพ อีกหน่อยคุณต้องถอยไปไกลกว่าตัวนี้อีกก็ขอต้องเป็นกำลังใจให้ทหารกล้าทุกนายด้วยครับ เราคนไทยก็ต้องพึงระลึกไว้เลยครับว่า อธิปไตยไม่ได้มีไว้ขาย ใครที่คิดจะแลกแผ่นดินกับผลประโยชน์ส่วนตัว เตรียมตัวเจอแรมโบ้จากประชาชนได้เลยกดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อให้พาชมข่าวต่อไปเราสองตัวทันแน่ สวัสดี ย่า